เตียวหุยหัวร้อนดุดัน แต่ทำไมขงเบ้งยังยอมร่วมงานด้วย เตียวหุยขี้โมโห แต่รู้ไหมว่าขงเบ้งยังเลือกทำงานกับคนแบบนี้ทำไมล่ะ เตียวหุยคือคนที่พูดแรงทำเร็ว ควบคุมอารมณ์ยาก แต่ขงเบ้งกลับไม่เคยมองข้ามเขา เพราะแม้เตียวหุยจะปากไวใจร้อน แต่เขาซื่อสัตย์กับพี่น้อง พร้อมตายเพื่อทีม และไม่เคยหักหลัง ขงเบ้งรู้ว่าบางคนอาจมีเปลือกไม่น่าคบ แต่ถ้าแก่นข้างในคือความจริงใจ บวกความรับผิดชอบ นั่นแหละคือคนที่วางใจได้ ในวันที่มีศึกหนัก ในที่ทำงาน คุณอาจจะเจอคนที่พูดไม่เพราะหัวร้อนง่าย แต่บางทีเขาอาจเป็นคนที่แบกงานแทนคุณตอนคุณไม่ไหว คนที่กล้าชนหัวหน้าเพื่อปกป้องทีม หรือคนที่ไม่พูดหวาน แต่ไม่เคยทิ้งใครไว้กลางสนาม โลกของการทำงานไม่ได้ต้องการคนที่สุภาพทุกคำ แต่ต้องการคนที่พร้อมสู้เมื่อจำเป็น คนจริงบางคนพูดไม่เก่ง แต่ลงมือเต็มร้อยเสมอ และนั่นคือคนที่ขงเบ้งมองทะลุในเตียวหุย กดติดตาม แล้วคุณจะได้ฟังข้อคิดต่างๆ อีกเพียบ